นอนรอเจ้าลูกชายนะคะ เจ้าลูกชายไปเรียนพิเศษ วันนี้คุณเพื่อนก็มาจากบางแสนแล้วนะคะ เป็นช่างที่จะมาทำโรงรถให้เรา มาถึงเรียบร้อยแล้วเราก็นำเพื่อนเราไปพักที่หอพักเรียบร้อยแล้ว ก็เพื่อนมากับแฟนแล้วก็ลูกสองคนแล้วก็คนงานอีกคันรถหนึ่งนะคะ แล้วก็จะตามมาอีก เพื่อนก็จะอยู่สองวันมาช่วยทำโรงรถสองชั้นเรา เพราะว่าเราโดนผู้รับเหมาหนีงานนะคะ ผู้รับเหมาใจร้ายมากหนีงานเราทำไปได้ยังไงทำงานไม่ผ่านนะคะ ในแบบเสาสิบต้นก็ทำให้เราห้าต้น ถ้าเราไม่เห็นก็คงจะทำห้าต้นให้เรา พอเราพูดก็ให้เราเก้าต้น พอเราดูแบบอีกสิบอีกทีหนึ่งก็ไม่ใช่ มันก็เป็นสิบเสาเก้าต้นแล้วก็ footing อีกหนึ่งต้นรวมเป็นสิบนะคะ footing โอ้จากสร้างอีหยังอีพออีแม่สร้างจับจดคักแน่ รอบที่แล้วเฮ็ดอันล่วงหน้าให้เฮาได้ เพราะว่าเฮาจ้างแต่แรงงานเฮาบ่ได้จ้างค่าของค่าแรง รอบนี้จ้างค่าของค่าแรงเชิดเงินเฮาไปเฉยเลยแหมใจร้ายคักแน่คนอีหยังกับบ่ฮู้โอ้รู้หน้าไม่รู้ใจนะคะ สมัยนี้คนเรา ซื่อกินไม่หมดคดกินไม่นานนะคะ วันนี้มารอรับลูกชาย อุ้ยมีหมาน้อย มีหมาน้อยแกงหางน่าจะเป็นหมาน่ารักอยู่นะ วิ่งไปละแอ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 ะหมามีเจ้าของอุ้ยน่ารักเชียว เจ้าหมาน่ารัก ชื่ออะไรลูกหมาน่ารักอยู่นะดูหมาดูหมามันโซคิวนะผู้รับเหมาใจร้ายเนาะใจร้ายมากผู้รับเหมาจ๋ามาโกงได้จังไดเฮาในใจดีกระดอกกระเดียกงามมาโกงเฮาปิ้ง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 มันไผ่ทรงเมสเสจมานักหนาบีซี่เนาะเอาส่งมาอีกใครเนี่ยแต่งหน้ารอบเดียวนะคะ คืนนี้จะไปดูเสียงแจ๋วนะคะ เสียงแจ๋วเต้านั่นจะไปดูหมอลำเสียงแจ๋วนะจ๊ะ แต่งหน้ารอบนี้กลางคืนก็จะทัชอัพนิดนึงแล้วก็เปลี่ยนชุด ไม่แต่งอีกแล้วนะ อาบน้ำแบบเร็วๆนะคะ พอแล้วเพราะว่าวันนี้จะพาคุณเพื่อนไปฉลองวันเกิด ที่ร้านอาหารครัวเพลงรัตติกาลนะคะ กินเสร็จแล้วก็จะไปดูหมอลำ หมาก็ตามเรามานะคะหมาน้อย แอะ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 ภาษาภาษาลาวนะคะแอะแอะแอะภาษาอีสานแอะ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  น่ารักเนาะ แอะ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  มันน่ารักมากนะเธอ มันน่ารักมากอ่ะ จะเห็นไหมแอะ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  แอะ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  แอะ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  เดี๋ยวจะเข้าไปล้างรถสักหน่อย พาลูกชายไปล้างรถ ไปล้างไหนดีอ่ะ หมาน้อยน่ารักมาก เธอเห็นไหม
มันมันชอบหลุมคนตัว
มันมักเล่นน้ำข้นเนาะมันบ่กัดมันบ่จ่า
มามาตัวนี้มันมาคน
มักข้นคักแน่แอะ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 มาลูกมา ชื่ออะไรลูกชื่ออะไรแอะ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  ดูสิพวกเธอมันน่ารักนะ หมาพันเตี้ยนะขาไม่ยาว มันน่ารักเนาะ เอาเจ้าแดง แอะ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 เจ้าแดงแอะแอะแอะมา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 เจ้าแดงแอะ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  นั่งรอลูกชายเรียนพิเศษหนึ่งชั่วโมง เดี๋ยวก็จะไปล้างรถ ไปล้างรถที่ไหนดีอะ แถวนี้มีที่ล้างรถไหม